ราศีมีน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน ในเดือนพฤษภาคมปี 2567 ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในภพสหัชชะ ก็จะเป็นช่วงเวลานะคะ แห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมีนนะคะ เพื่อที่จะได้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ถ้าหากนะคะช่วงนี้คุณมีโอกาสนะคะ อะไรก็ตามที่เข้ามา ก็จะทำให้ตัวของคุณนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงสังคม หรือได้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ก็ขอให้ชาวราศีมีนรีบคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่นำพานะคะ ให้คุณจะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และสิ่งที่โดดเด่นนะคะ และส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ ไปตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือ ดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ และดาวเจ้าเรือนสุภะก็ได้ไปโคจรนะคะ เข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ส่งผลนะคะให้ชาวราศีมีน คุณจะมีความสุขกายสบายใจ คุณจะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน รวมไปทั้งเรื่องของตัวเอง นับว่านะคะจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตา คุณจะมีความขยันแล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ให้คุณคิดอยากทำอยู่มาก ส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ ที่ยังโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะ ไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนั้น ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตา คุณมีเกณฑ์จะได้รับมรดกหรือว่าจะได้เงินเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นผลประโยชน์นะคะ ที่คุณเคยพลาดไปก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับกลับคืนมาในช่วงนี้ แต่ก็จะมีจุดเสียด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริจะไปโคจรอยู่ในภพการเงินของคุณ ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีมีน คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงิน หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามาก แต่ทุกอย่างนะคะจะกลับมาดีขึ้นนะคะในหลังวันที่ 14 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในภพสหัชชะ ก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีมีน การเงินของคุณก็จะหลุดพ้นจากวิกฤต จะไม่เหนื่อยเหมือนกับช่วงต้นเดือน วันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะในภพการเงิน ดาวพุธนะคะจะเข้ามาหนุนส่งให้เจ้าชะตาจะได้เงินได้โชค หลายคนอาจจะได้โชคจากครอบครัว ซึ่งอาจจะมาในรูปของมรดก บางคนอาจจะได้เงินได้ของมีค่าจากคนรักก็ได้ วันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรโยกหน้าลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็ยอมจะส่งผลให้ชาวราศีมีน คุณจะดูดีมีเสน่ห์และก็จะได้รับการช่วยเหลือมากขึ้น วันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง คุณจะได้พบกับความสุขกายสบายใจ หรือบางทีตัวของคุณนะคะ จะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวพร้อมกับครอบครัวหรือว่าคนรักของคุณก็ได้ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ก็นับว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่นะคะ ในรอบ 1 ปีนะคะ เมื่อวันที่ 30 เมษายน ย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะ ก็ย่อมส่งผลให้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวราศีมีนคุณมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณกำลังจะได้รับโชคดีนะคะ ในเรื่องของการงานเข้ามา หรือบางทีเพื่อนฝูงคนรู้จักนะคะ อาจจะเข้ามาชักชวนให้คุณไปลงทุนไปทำธุรกิจร่วมกัน เรียกได้ว่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ อาจจะนำพาให้ชาวราศีมีนจะได้พบช่องทางใหม่ๆ จะได้ขยับขยายธุรกิจการค้าการทำงานก็ได้ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรทับลัคนาราศีเกิดไปตลอดทั้งเดือน ก็แปลว่าการเงินของคุณนะคะ จะเข้ามาหาคุณจากทุกช่องทาง ทั้งจากงานประจำนะคะ และรายได้เสริมหรือจากธุรกิจที่คุณทำ บางคนจะมีโชคลาภจะได้เงินจากทางไกล ส่วนในภพของการเงินนะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ คุณยังมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะคะ โคจรร่วมกัน ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตา มีโอกาสจะได้เงินได้โชคจากแฟนจากคนรัก หรือบางคนครอบครัวอาจจะคอยช่วยเหลือจะให้การสนับสนุนทางการเงินกับคุณ แต่ว่าช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริยังโคจรเสียนะคะ อยู่ในดวงชะตาก็อาจทำให้หลายคน คุณอาจจะต้องเอาเงินที่มีนะคะ ไปแก้ไขปัญหาทำให้บางทีมันอาจจะมีความติดขัดทางการเงินอยู่บ้าง แต่เมื่อคุณนะคะได้ผ่านกลางเดือนไปได้แล้วนะคะลาภผลเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ ก็ยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดนะคะ โคจรร่วมกับดาวพระราหูไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ดังนั้นนะคะ ชาวราศีมีนในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตัวของคุณอาจจะต้องระวังคำพูดคำจาทั้งจากตัวคุณแล้วก็จากแฟน ที่มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือว่าบางทีคำพูดนะคะ มันก็อาจจะทำให้ทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายก็ได้ ความรักของคุณจะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ต้องหลังวันที่ 21 พฤษภาคมไปแล้วนะคะ ทั้งคนโสดและไม่โสดคุณก็จะมีโอกาสจะได้เจอกับความรักที่ดี และก็จะมีความสบายใจมากกว่าในช่วงต้นเดือน จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตานะคะของชาวราศีมีน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ